กลับมาแล้วจ้าพี่น้อง กลับมาแต่จ่ายตลาดสดแล้วจ้า ก็ได้หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสะใภ้ไทยแลนด์ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิพาพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ มาเฮ็ดชาบูกุ้งสดกินน้ำจิ้มค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มเองนำเนาะค่ะ หน้าตาสิเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บหรือบ่ นำข้อยมาเบิ่งได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นนี่ก็แยกวัตถุดิบก่อนเนาะจ้ะ จะได้ง่ายในการเอาไปล้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ องค์ประกอบมื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมีกุ้งแก้ว มีข้าวโพดอ่อนค่ะ ข้าวโพดอ่อนนี่บ่ต้องหั่นค่ะ ล้างทั้งอันจุ่มทั้งอันเลยเนาะค่ะ แซ่บกว่ากัน กว่าการที่เฮาหั่นอีกเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยลอง ลองเบิ่งเนาะค่ะ มีคะน้าฮ่องกง มีกุ้งกวางตุ้งนำเนาะค่ะ เว้าก็บ่ถ่องเลยละบัดนี้เนาะค่ะ ออกเสียงบ่ถืกค่ะพี่น้อง ขออภัยนำเด้อค่ะ สำคัญสุดนี่ล่ะคือหมากพริก ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> บอกเลยหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นคนมักกินเผ็ดค่ะ ก็เลยอยากบอกให้ฮู้เนาะค่ะ เล็ดขวนพริกออกก่อนจั่งเอาไปล้างเนาะค่ะ จะได้ง่ายในการเอามาปั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่พริกนี่แล้วแต่ความมักของไผของมันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักหลายใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยใส่น้อย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ ส่วนตัวมักเผ็ดค่ะ มีเท่าใดใส่ให้เบิด มาตัดรากเห็ดเข็มทองต่อจ้า มื้อนี้ตัดสองเลยค่ะ มากินเห็ดเข็มทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มนี่ต้องใส่กระเทียมนำเนาะจ้ะพี่น้อง สิได้เข้มข้น สิได้หอม ส่วนตัวมักใส่หลายๆ เนาะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นพี่น้อง ก็มาตัดรากผักบุ้งต่อเนาะจ้ะ ตัดเป็นท่อนๆ เนาะค่ะ ตัดสั้นตัดยาวตามใจชอบเลยจ้า หรือบ่ตัดก็ได้ค่ะ เอาที่มักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อุ๊ย ลืม มีต้นหอมขึ้นฉ่ายนำเนาะจ้าพี่น้อง มันต้องใส่เนาะค่ะ น้ำซุปสิได้หอมเนาะค่ะ สิได้แซ่บ กุ้งนี่ก็สิเป็นกุ้งอัดฟรีซเนาะค่ะ เป็นกุ้งอัดแข็งมานะคะ บ่ได้กุ้งสดเนาะค่ะมื้อนี้ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็พักไว้ซะก่อน ก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มต่อเลยจ้า ส่วนผสมของน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อไปนี้เลยเนาะจ้า หลักๆ ก็มีซอสมะเขือเทศเนาะค่ะ ซอสมะเขือเทศนี่ก็สิเอาออกจากขวดยากแน่เนาะจ้า เพราะว่ามันแน่นมันแข็งค่ะพี่น้องเนาะ ตามมาด้วยเนาะจ้า ซอสมะพริกค่ะ อันนี้จะเทง่ายเนาะค่ะ ใส่อย่างละ 1 ขวดจ้า แล้วก็ต่อด้วยพริกกระเทียมที่ปั่นไว้เนาะค่ะ ปรุงรสด้วยผงแซ่บ น้ำตาล น้ำปลาจ้ะ หรือผู้ใดอยากใส่อีหยังนอกเหนือนี้ก็ได้เด้อค่ะ ซิมเอาเนาะค่ะ มักแบบใด คนส่วนผสมให้เข้ากัน หรือจนกว่าน้ำตาลมันสิละลายเด้อจ้ะ คนไปเด้อจ้า น้ำจิ้มนี่มันต้องใส่งาคั่วนำเนาะจ้ะ แต่ว่าส่วนโตเนี่ยก็คือบ่มักค่ะ บ่มักงาคั่วค่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ ผู้ใดมักก็ใส่ตื่มได้เด้อจ้า
เสร็จแล้วตั้งหม้อต่อเด้อจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อพี่น้องทุกคน มากินชาบูนำกัน ก็รอหม้อเดือดเนาะทีนี้เนาะ หม้อเดือดแล้ว ขอตัวลาไปกินชาบูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจและบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ